สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนพบกับช่องธงชัยไตรแก้ว วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรกันนะทุกคนนะครับผม อ้าวใครโทรมานี่ไง ใครโทรมาอีก ใครโทรมานี่ไงนี่ไงไงครับทุกคน สวัสดีครับผมพบกับช่องธงชัยไตรแก้วพบกับช่องธงชัยไตรแก้ว อัดคลิปลงในวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เล่าลงหลายหลายวันแล้วเป็นสองเดือนแล้วครับผมสองสามเดือนแล้วไม่ได้ลงคลิป สองสามเดือนแล้วครับผมสองสามเดือนแล้วไม่ได้ลงคลิปวันนี้ ไม่ได้ลงคลิปในวันนี้จะลงคลิปใหม่อีกหนึ่งวัน แล้วอีกสองสามวันก็ลงอีกแล้วแล้วหนึ่งหนึ่งวันถึงสองวันก็ลงอีกไปอัดไว้อยู่นะครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาแจ้งว่ามีลงคลิปสามเดือนนะครับผมสองเดือนนี่แหละประมาณสองเดือนนี่แหละไม่เกินสามเดือนหรอก เพราะว่าคางานธุระอยู่ครับผม ถ้าติดธุระนำนำวัดอยู่ครับผมว่าจะลงคลิปสองสามเดือนแล้ว มาแจ้งข่าวนะครับผมธงธงชัยไตรแก้วครับผมสวัสดีพบกับช่องธงชัยไตรแก้วครับผมสวัสดีครับผมพบกับช่องธงชัยไตรแก้ว วันนี้จะมาลงช่อง YouTube แจ้งข่าวว่าจะลงคลิปให้ใหม่นะครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องธงชัยไตรแก้วนะครับผมสวัสดี ถ้ามาสวดมนต์จะสิบต่อหนึ่งบทให้ฟังกราบพระจะหนึ่งบทนะครับผมและโยโสภควาหนึ่งบท ครับผม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวานพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตชนะวากาสังโฆ สังฆังนะมัม ยะทวานสุปฏิโยโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของพระนินตาชาติ ทุกคนอยากบัตรคำนี้เราจบชั้นนี้นะครับผม สวัสดีครับผม เราเรียงใหม่อีกนะครับผมจบแล้วไปบทหนึ่ง ลงแต่ช่อง YouTube ทุกวันเลย เนี่ยลงมาได้แล้ว ลงช่องยูทูบทุกวัน ปิดคลิปก็ไม่ปิดนะครับผม ทุกคนทุกคน พ่อเลี้ยงไม่ได้แจ้งเราไม่ลงคลิปสามเดือนสองเดือนนะครับผมมาแจ้งคลิปวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาหน่อยไปอาบน้ำเด้อ